เท่ามันนี่บ่อกหักดอกมา เทพโพงามสามสิบห้าปีแต่งภรรยามาอยู่ด้วยกันมาสามสิบห้าปีฟ้องยากันบ่เป็นฟ้องยาหรอกยากันแล้วแต่อาตมาเดาว่าป๋าเทพโพงาม ไม่ได้เลิกรักภรรยาบ่อยากให้เมียมาเป็นหนี้กันจากของก็เลยบอกให้ทุกคนรู้กันว่าหนี้ผมกับหนี้ผมเด้อบ่เกี่ยวกับเมียผมเด้อผมยาแล้วเด้อท่านยังรักเมียเนาะอาตมามั่นใจนะคุณเทพนะไม่น่าจะมีเหตุผลที่จะเลิกกัน ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านจริงนะพระอาจารย์ คาถาป้องกันการอกหักว่าตาม เนียงเนียงจำตุ๊กเตเจียบานเจียเตจูบานจู ภาษากัมพูชาแคมโบเดียหนึ่งในสิบประเทศอาเซียนเนียงเนียงจำตุ๊กน้องๆจำไว้เตเจียบานเจียเนียงเนียงเน้นผู้หญิงนะน้องสาวจำไว้เตเจียบานเจียทำดีได้ดีเตจูบานจูทำชั่วได้ชั่วอายุเว่งกระเฮงเจริญอายุมั่นขวัญยืนจรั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 นเจริญยิ่งขึ้นไป ได้เท่านี้ท่องมาแค่นี้ อาเซียนเปิดปีห้าแปดนะต้องซ้อมไว้บ้างนะพักโอ้ยเสียดายทั้งรอทั้งง่ามเสียดายไปขาตัวตายได้ทั้งไหน พุทโธ พุทโธนั่นคือเอาจริงสังเกตสีหน้าจะไม่เล่นซีเรียสพุทโธ สลับกะโต เป็นพระสายล่าเริงไม่อยากให้เครียดสลับกะเต คามานาเซ คามานาเซ ไม่ใช่ที่อยู่ข้างนอกจะมานั่งข้างในสิ เออไปอยู่ไกลแท้ อย่าร่างการเนาะบัวขาวเขาเลยเนาะ โอ้ยโรงเรียนจังหวัดจะย่านเขาแล้วไม่ธรรมดาแล้วสมัยอาจารย์ที่ไปรับอาตมาเนาะอาจารย์ยังเมื่อกี้ไหม โอ้ยแต่ที่หนึ่งเสยแล้วสอบเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะสนาโรงเรียนจังหวัดเสยแล้วบัวขาวเนี่ยผู้ใดก็อยากมาเรียนได้เลยเนี่ยอยากมาเรียนได้เนี่ยมาเรียนท่านบ่เนี่ยมหนึ่งท่านบ่เนี่ย จากนั้นก็จะเป็นหัวหน้าห้องคักๆเขา ตั้งแต่มหนึ่งหอดมหกเป็นหัวหน้าห้องตลอดเลยเป็นประธานนักเรียนพร้อม โอ้โหแล้วต่อไปเขาจะออกกฎหมายเก็บภาษีพระบริวารได้พระอาจารย์เนี่ยเสียแปดปีเลยเนี่ยนี่ตั้งแต่กฎหมายพวกนั้นออกเมื่อเขาเสียภาษีแสดงว่าสิทธิเขาต้องเท่าเทียมกัน พระอาจจะลงเลือกตั้งได้บ้างเนี่ย เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด พระมหาสมปองตาลปโตศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ มากกว่าคู่แข่งถึงสองร้อยกว่าข้อเลยทีเดียว เป็นพระที่มีศีลมีธรรมไม่ได้ ไม่เคยโกงเงินพระป่าเงินกฐินอีกเลยอีกเลยแสดงว่าเคยแล้ว ไม่เคยโกงเงินพระป่ากฐินเลย พูดผิดขออภัย อย่าลืมอย่าลืมอยากได้สอสอดีพระมหาสมปองตะลุปโตเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด อ่า เสียภาษีแน่ สิทธิกับเท่าเทียมกันแหละ แล้วแต่เด้ เราเล่นได้ตื้อดับ พนมมือกันนะ คาถาป้องกันการอกหัก สัก เบอร์เจ็ดนะ นึกภาพพระลงเลือกตั้งสสนะโอ้อนาคตนายกได้นี่ ไปเห็นอย่างดีๆมาสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนไต้หวันไต้หวันนี่อยู่ในหัวหมดแล้วหูเลยว่าสิพัฒนาประเทศได้ไหนคันพระอาจารย์เป็นนายกนะมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยม มาเยี่ยมโรงเรียนเฮาอันดับแรกที่เฮ็ดก็คือสนามฟุตบอลเลย มันเป็นเดินครับโคตร บางกอกการ์ดเลย หญ้าเทียมไปเลย อย่าลืมเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ด พระมหาสมปองตาลปุตโต ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ เอาจริงกันมาถาม สัก วัน มัน ต้อง ทิ้ง เรา สักวันมันต้องทิ้งเรา ท่องไว้ทุกวันทุกวันโลกสักวันมันต้องทิ้งเราสักวันมันต้องทิ้งเราถึงวันหนึ่งผู้ชายเดินบอกเลิกเราผู้หญิงโตโน่มาบอกเลิกแตงโมเราเลิกกันเถอะผู้หญิงหัวเราะเลย <laughs> กูว่าแล้ว ดีนะที่กูท่องไว้ตลอด ไม่งั้นถึงตายเลยนะเนี่ย เอาละครับผมน้องๆตัวเล็กๆยังไม่ได้ดูภาพเนาะ อ่ะขออนุญาตนะลูกนะมสี่อาจจะซ้ำบ้างอย่าว่ากันนะลูกนะ รับปากพระเจ้าสมปองโลกอกหักผิดหวังเสียใจอะไรก็แล้วแต่ เราจะไม่ฆ่าตัวตายเด็ดขาดยกมือขึ้น คิดอะไรไม่ออกกับผูกข้อตาย ว่าเอามันเสียฟอร์ม คนมีหนี้คือคนมีเครดิต เฝ้าไส้ยังเลยเนี่ย ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายเว้ย เอามือลงมาจะไปหาเสียฟอร์มได้เป็นครูบาอาจารย์นั่นน่ะ ผูกข้อตรงข้อตายมันตายเล็กหน่อยเด้การฆ่าตัวตายเป็นบาปทุกศาสนานะครับพุทธคริสต์อิสลามสอนเหมือนกันเป๊ะทำดีขึ้น ตอบดีมากโรงเรียนบัวขาวบางที่ทำดีขึ้นชั้นสองค่ะ วิสัยทัศน์แคบเหลือเกินทำดีขึ้นแค่ชั้นสองทำชั่วไปลงห้องใต้ดินหรือไงดู แล้วทีนี้ไม่แน่ใจซะแล้วผู้ชายยกมือขึ้น ข้างหลังได้ยินไหมลูก ผู้หญิงยกมือขึ้น โอ้ผู้หญิงเยอะกว่าจริงด้วยเขาบอกแต่งงานกันเป็นคู่ๆเนี่ยนะครับผู้หญิงเหลืออีกเป็นล้านนะครับ อันตรายนะครับผู้ชายอันตรายนะครับ เราเป็นเป้าหมายของผู้หญิงที่เหลืออยู่นะครับ สงสารผู้หญิงยุคนี้ผู้ชายไปเป็นทหารก็สองปีสามปีนะโอ้ฆ่ากันตายก็เยอะนิสัยดีๆหน้าตาดีๆก็ไปบวชหมด ผู้ชายครับผู้หญิงไม่ต้องฟังลูกออกไปเล่นกระโดดยางก่อน เมื่อกี้ผ่านโรงเรียนบัวขาวโรงเรียนน้องๆประถมประถมโอ้เห็นเด็กน้อยกระโดดยางไหม เข้าหนึ่งเสี้ยนกระโดดยางแล้วเนี่ย ขาเกี่ยวปั๊บปั๊บกูได้เข้าเนี่ยธรรมดาเลยโอ้ยบ่ธรรมดาเนี่ยหอดคอบ่เท่าเนี่ย เข้า เอามิซีเรียนต้องบอกตัวที่ตัวที่ซื้อเดียวกันซื้อเดียวกันขอให้ขอให้ บ่ธรรมดาเลยล่ะเออ เอาละลูกทุกคนทุกท่าน เอาละครับทุกคนทุกท่านวันนี้คุณครูบอกให้เน้นเรื่องความรับผิดชอบตอนนี้เรามีหน้าที่อะไรบ้างลูก โอ้ภาษาเรียนอย่างเดียวแค่คนไหนจะสิมาอย่างไรเหรอ ที่หนึ่งตลอดปหนึ่งหอดปสี่ มัดของไม่ยกเก้าคน อ้าวบ่หมดละมีคนงงมาเข้าแปดคนเข้าเก่งได้หรอ ขึ้นปห้าหมู่เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสี่คน ไล่ซื้อหมู่ให้ฟังจำผู้ใดจำบ่ลืมเนี่ยหนึ่งดำรงสองวิมลสามอัศวินสี่จรุวัฒน์ห้าเกียงไกรหกพิลมเจ็ดใจโยแปดตวัชใจเก้าบันดลสิบเอ็ดอุดมสิบสองสมปองเอาเองเอาเอง เอาสมีลาเป็นหมดเวลาก่อน ที่เหลือกับผู้ยิ่งเอาเอาเอาสิบสามบุญชูสิบสี่ สิบสี่สิบสี่โอ้ลืมลืมตัวนะ สิบสี่ธวัชชัยธวัชชัยสองคนถึงเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ธวัชชัยหนึ่ง เธอดีเกินไป สอง เราเป็นเพื่อนกันเถอะ สามเราไปด้วยกันไหม สี่ทัศนคติไม่ตรงกัน มาวิเคราะห์ทีละข้อหนึ่ง เธอดีเกินไป อ้าวมันก็ซัว มันก็ซัวกันไปเรื่องจำนี่ ไปขอรวดเรื่องจำเฮ้ยเธอดูสิแจนทำไมนุ้ย แดนสองอ่ะผู้ชายคนนั้นสักยันต์เต็มตัวเลย ถ้าทางจะชั่วน่าดู ชอบมากเลยเป็นการอังกฤษปั่นคอมันไปเลย ไปคอมันปั่นเพื่อนี้ หนึ่งบวกหนึ่งมันเป็นโจทย์ แถวหน้าอาจจะไม่ฮาเท่าไหร่นะลูก เรายังเด็กเกินไปที่จะเข้าใจมุกแบบนี้ พระอาจารย์มีมุกที่เหมาะกับพวกเราให้ เนรรูปไหนชอบฉันซุกี้ เนรคำจะไม่คำคำไม่ใช่ครั้งที่นี่ดูซังออกมาเขาจะพูดว่าซุกี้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  ซุกี้ซุกี้ซุกี้ เชิญฮาครับคุณพี่ มันเป็นมุกพวกเรา เอาลูกข้างหลังเห็นจอไหมลูก สุดยอดจริงๆเลยขอบคุณนะครับนั่งรอพระอาจารย์ ก็ไม่มีใครบ่นเลย มีแต่ถอนหายใจ หน้าสากแห้งมาสมปอง ดังคักปานนั้นเนาะ เอ้ามีน้ำส้มให้ก็มาบอกกัน ใส่มาสิบอบอกกัน โอ้ยมีการปิดให้ด้วยเพราะถ้าไม่ปิดจะมีแมลงวัน มันไม่ใช่เลยมันเลย มีมารยาทเลยนะ มึงแบ่งไม่มั่นมีมารยาทเลยนะ ถ้าเขาท่านสันจะไม่ค่อยอยู่ที่ไหนเลย เปล่าสันก่อน เบิ้งได้ก็ไปพระสันกับแม่เบิ้ง เบิ้งครับเบิ้งครับ ให้มันแน่นนะ อ่ะเขาสันหรอกพระเป็นแบบโตลงมาเลย เราอยากไหวเลยก็ไหวแล้ว เอาสีสอดตัดตัดต่อหรอ เขาบอกว่าสกปรกปานนั้น รักในเวรกับยาเสพติดอาจารย์ อ๋อเหมือนจะหน้าเราบอกมาถ่ายรูปก่อนบอกถ่ายรูปกันไหม มาถ่ายรูปก่อนมาอาจารย์ มาถ่ายรูปก่อนลูกมา อุตส่าห์มาฟังพระอาจารย์ขนาดนี้